สวัสดีครับ
อ้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ไม่ได้เจอกันปีหนึ่งเป็นไงบ้าง
สวัสดีครับ
สบายดีไหม ตกใจ <laughs> มาถึงแล้ว
สวัสดีครับ
เหมาทุเรียนปี4เอ้ยเอาใหม่เลย
ปี 5แล้วฮะ
ปี5หรือยัง
ห้าแล้วค่ะ
เอ้ย
ปีที่ 5ครับอาจารย์
ห้าปี
เหมาทุเรียนปี5เอาไปแจกคนครับทุกคนวันนี้เรามาเหมาทุเรียนอีกแล้ว มาร้านเดิม ร้านคุณนากับร้านคุณจูนเรามาเหมา5ปีแล้วนะ
ครับอาจารย์ใส่ชุดเหมือนปีนั้นเลย
แจก อุ้ยนี่ใส่ชุดเดิมเลย
ครับชุดปี
ปีที่สอง
ก่อนใช่ปีที่สอง
ปีแรกสีดำ
จำได้ด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ทำได้ทุกปีเลยเหรอ
เสื้อตัวนี้ครับจำได้ทุกปีเลยครับ
เฮ้ย
เสื้อสีนี้ค่ะ
ปีแรกเสื้อสีดำแขนสั้นครับ
อุ้ยจำได้ด้วยเสื้อเอาปีแรกใส่เสื้อแขนดำสีดำ
ครับโปโล
แขนสั้นสีดำโปโล
ใช่ค่ะใส่แมสโควิด
ใส่แมส
แล้วปีที่สาม
ปีที่ 2 เสื้อแบบนี้แต่ว่าสีดำ
สีดำ
ใช่
ปีที่3
ครับ
สีฟ้า
สีนี้ <laughs> ตัวนี้
สีนี้
สีนี้ชุดนี้เลยปะ
ตัวนี้หรือเปล่า
ชุดนี้เลยปะ
<laughs> ไม่ทราบครับ
ไม่
อ่ะปีที่แล้วล่ะ
ปีที่แล้ว
อุ้ยจำได้หมดเลยอ่ะ
สีขาว
ใช่ไหม
ใช่
อันนี้เตรียมมาให้อาจารย์แล้ว
อุ้ย อันนี้เตรียมไว้ให้ด้วยขอบคุณครับ
นกกระจิบ
อันนี้นกกระจิบอร่อยมากเลยนะเนี่ยแล้ววันนี้เราจะมาผ่าทุเรียนกันทุกคนดูนี่ครับ
วันนี้ขาย 300นกครับ
อันนี้อะไรนะ
นกกระจิบ
อันนี้นกกระจิบ
ครับ
ถ้าเป็นนกกระจอกเทศจะใหญ่กว่านี้
<laughs> ใหญ่กว่า
<laughs> อันนี้เป็นพันธุ์นกกระจิบแล้วก็เป็นพันธุ์ที่ คุณนาคุณจูนเนี่ยจะให้อาจารย์ทุกปีเดี๋ยวลองชิมดูว่าปีนี้จะเป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับ อาจารย์ผ่าให้อาจารย์ผ่า ให้อาจารย์ผ่าเนี่ย ไม่ได้ผ่า
อือหือ เว้ย
หอมละมุน
เหมือนเดิมไหมคะ
อร่อยอ่ะ น้ำหนักขึ้นก่อนไปอินเดียอีกแล้วอ่ะ หอมมาก วันนี้เด็กๆไม่อยู่เหรอครับ
เจ๊อยู่สวัสดีค่ะ
อยู่ครับ
อ๋ออยู่ข้างหลัง
ลูกสวัสดีค่ะ
นี่เรามาตั้งแต่ตอนเด็กๆยังตัวเล็กๆอยู่เลยนี่ไงเด็กๆมาแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ตอนนี้ใหญ่เนี่ย
มีแต่ของ
โตเป็นสาวแล้วเนาะ รู้ไหมว่าทำไมอาจารย์มาเหมาทุเรียนที่เนี่ย5ปีซ้อน
ไม่ทราบเลยครับแต่ว่าผมจากร้านเล็กๆเลยครับ อาจารย์มาช่วยหลายได้หลายเลยครับ
จริงเหรอ
มันเป็นอะไรที่แบบเหมือนแบบเราโตขึ้น ตอนแรกเราแค่ร้านเล็กๆ2 เมตร3 เมตรนะครับ ตั้งแต่อาจารย์มาเหมาปีแรกอ่ะผมยังเป็นร้านแบบ ยังไม่มีอะไรเลยใช่ครับเพราะว่าพออาจารย์เริ่มเข้ามาใน
ดีใจจังเลยอ่ะ
ขอโทษนะชีวิตแหละ
ครับ
ในชีวิตพวกเราอ่ะมันเหมือนว่าอะไรมันดีขึ้นเลยครับ
โอ้ดีใจมาก
มันดีขึ้นมากๆเลยครับ แล้วร้านเราอยู่ในซอยที่แบบว่าไม่สามารถมีคนรู้ได้แต่ทีนี้เขารู้กันไปทั่วเลยครับ
โอ้ดีใจมาก
รู้กันไปทั่วบางคนก็มาตามอาจารย์มาจากเยาวราช มาจากคลองห้า
โอ้
คือเขาตามมากันหมด
ดีใจอ่ะการมาของเราทำให้เขาแบบดี
น้ำตาจะไหล
<laughs> มันดีขึ้นมากๆเลยครับชีวิตพวกเราดีกันมากเลย
ขึ้นอ่ะ
ครั้งแรกเริ่มขายยังไง
ตอนแรก เรายอดเราขายกันก็ได้แค่วันละ 7-8 พันฮะก่อนที่ว่าอาจารย์ใช่ 7-8 พันครับตอนนี้
อ๋อเมื่อก่อนขายได้วันละ 7-8 พัน หลังจากอาจารย์มาเป็นไงบ้าง
โอ้ครับพูดได้ไหม
หลักหมื่นหลักแสนได้
<laughs> หลักหมื่นเลยครับหมื่นได้เป็นแสนก็มีครับบางวัน
<gasps> บางวันได้เป็นแสนเลยอ่ะ
ได้ครับ
โอ้ยดีใจอ่ะ
เพราะเนี่ยพรุ่งนี้ผมก็มีออเดอร์อีก500 โลเพราะอาจารย์เลย เขาจะไปทำบุญพระ
ดีใจ
70 รูป70 รูปเขาทำเขาวันนั้นเขามาเขาบอกเขามาทำอะไรนะมีอะไรนะ มีคุกที่เทวาลัย
ครับมาทำโรงทาน
ใช่แล้วเขาก็มาติดต่อเราเอา500 โลพรุ่งนี้
โอ้ดีใจมาก
ไปพ่ ออาจารย์เลยครับ <chuckles>
ดีใจมากเลยอ่ะ
ผมได้พระอาจารย์ <chuckles> ทุกอย่างเลยครับ
โอ้ดีใจ ทุกคนรู้ไหมว่าทำไมอาจารย์มาครั้งแรกอ่ะที่อาจารย์มาตอนนั้นใส่เชิ้ตไอ้ใส่เสื้อโปโลแขนสั้นมากับพี่เบียร์กับลูกชาย2 คน
ใช่ครับ ใช่ครับ มากันสองคนครับใช่ครับ
แล้วเรามาซื้อเราเห็นร้านเขาตอนแรกมันจะเป็นล็อกเดียวเนาะ
เล็กๆครับ
มันจะเป็นร้านเล็กๆล็อกเดียว
ร่มสองคันครับร่มสองคันนี้ยังอยู่ครับ
อันนี้ไงร่มอันนี้ร่มอันนี้
ใช่ หันอย่างนี้เลยฮะ
แล้วเราก็มาซื้อ
ครับ
แต่ที่เราประทับใจคือตอนที่เรามาซื้ออะข้อที่1ถ้ามันไม่ดีเขาไม่ปล่อยให้เรา
ไม่ให้เลยครับ
เขารู้จักเราเขาติดตามเรามาก่อนเห็นหน้าเขาจำได้แต่ของไม่ดีเขาไม่ให้เราเลย
ใช่ครับ เป็นแฟนคลับ
แล้วก็อันไหนที่มันแบบยังไม่พอกินเขาก็บอกตรงๆว่ามันยังไม่พอกินนะครับยังไม่ได้นะครับเราประทับใจในความแบบ เขาเรียกอะไรซื่อสัตย์กับลูกค้า
ครับ
ทีเนี้ย พอเราไปกินแล้วแบบอุ๊ยของเขามันอร่อยมากเราก็เลยตั้งใจไว้ว่าในทุกๆปีอะเวลาที่หน้าทุเรียนมาเราจะต้องมาซื้อเพื่อเอาไปแจกเด็กๆพนักงานเพราะฉะนั้นทุกปีเราต้องมาเอาร้านนี้เท่านั้นเพราะเราประทับใจในความซื่อสัตย์ของเขาเราประทับใจในความแบบคุณภาพของเขาอะไม่ดีเขาไม่ปล่อยจริงๆแล้วอาจารย์เป็นแค่คนมาเล่าให้คนฟังว่าร้านเขาดียังไงแต่จริงๆแล้วอะถ้าเขาไม่ดีจริงอะ เขาอยู่ไม่ได้ขนาดนี้หรอกไม่เติบโตขนาดนี้หรอก
เขา มีเราได้บุญหนุนเหมือนมีคนมาหนุนเราตลอดเลยครับเราไม่ล้ม
ครับ
เราวันหนึ่งเราปกติก่อนที่จะรู้จักอาจารย์ขายได้วันละ100-200 โลแต่หลังจากนั้นมา500 600ขึ้นเลยครับแล้วก็มีคนมาเหมาตลอดเลย
คนอยากได้ทุเรียนนะอาจารย์บอกเลยว่าร้านอื่นก็ดีครับแต่ร้านเนี้ยเป็นร้านที่อาจารย์มั่นใจแล้วก็ยืนยันว่า5ปีที่มาซื้อไม่เคยผิดหวังและลูกศิษย์ลูกหาผู้คนที่มาเขามาซื้อเขาไม่เคยผิดหวังเลยนะและดูจากยอดขายที่อาจารย์เล่าให้ฟังอ่ะจนถึงทุกวันนี้เขาเติบโตขึ้นมาได้อ่ะเพราะความซื่อสัตย์และคุณภาพของเขาถ้าใครหาร้านไม่เจอนะครับอยู่ในซอยเขาเรียกซอยอะไรนะครับ
ขอบคุณครับ กรอบไหมครับ ซอยอุดมสุข60ครับ
ซอยอุดมสุข60อยู่เยื้องๆกับร้านไก่ย่างเขาสวนกวาง ข้างล่างข้างๆเนี่ยมีลานจอดรถใหญ่มากนี่
อุ๊ย
ความชำนาญเนาะ ทุกคนดูนี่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 โอ้โห
ภูเล็กฮะลูกเล็ก
อันนี้ขนาดลูกเล็กนะเนี่ยดูเนื้อแน่นไหม แน่นเนาะแน่นมากเนี่ยปีนี้เด็กๆได้กินทุเรียนดีอีกแล้วทุกปีแหละมาเอาที่เนี่ยดีทุกปีเลย เราจะซื้อไปแจกพนักงานเราแจกทุกปีครับดูเนื้อทุเรียนครับ สดๆเลยเนาะน่ากินเนาะ เราจะไปแจกพนักงานเพราะว่าพนักงานบ้านเราทุกคนต้องได้กิน ทุเรียนฟรีทุกปีเพราะว่า เรารู้สึกว่า มันเคยมีครั้งหนึ่งที่เราคุยกับเด็กๆแล้วเขาไปอู้
เนื้อสุกครับ นี่เนื้อสุก
นี่ ดีมาก เด็กๆพนักงานเราอะเราครั้งหนึ่งอะเราไปเห็นเขาไปเห็นแบบเขาดูคลิปทุเรียนเราก็เลยถามว่าแบบปีนี้กินทุเรียนหรือยังเขาบอกว่ายังไม่ได้กิน เพราะว่ามันแพงเราก็เลยรู้สึกถ้างั้นต่อไปเนี้ยทุกปีอะเราซื้อทุเรียนให้เด็กๆดีกว่า
ใช่ใช่
ปีที่แล้วมีโดนัทช่วยปอกเนาะ
ครับปีนี้
แต่โดนัทไปทหาร
<chuckles> ครับ
<laughs> ไปเป็นสาวขวัญใจ
<chuckles> อันนี้นกกระจิบ
อันนี้นกกระจิบนะ นี่คือพันธุ์นกกระจิบที่คุณนาเขาเตรียมไว้ให้อาจารย์ นี่พันธุ์นกกระจิบ
จะหาลูกให้อาจารย์ปอก อาจารย์จะปอกลูกเล็กลูกใหญ่ครับ
ได้หมดเลยครับบู <laughs> ตอนแรกเราก็ต้องดูร่องก่อนนี้ใช่ไหมครับ
<chuckles> ครับ กรีดตรงอย่างเดียวครับคมนะครับอาจารย์ ให้ผมนำร่องให้ไหม
ทำไมดูไม่มีแรง ตรงมาปีนี้คือบ่มีแรง
<chuckles> เอาครับคุณ
มาแล้วนี่
ใช่ครับ
ปึ๊บ เสร็จเรียบร้อย ปึ๊บ
ครับ ครับ ได้แล้วครับ
วิ
ได้แล้ว
ได้แล้วนี่ครับโอ้โหอันนี้ทุเรียนหมอนทองใช่ไหมครับ
หมอนทองครับ
อันนี้หมอนทองโอ้โหทุกคนครับ ดูเนื้อและร้านนี้เกรดนี้หมดเลยอ่ะงั้นต่อเลยครับคุณอาครับโอ้แมทธิวรันแล้ว
เม็ดลีบ <chuckles>
อ่ะต่อเลยครับครับ ทำไมถึงได้มาขายทุเรียนนะครับ
โอ้โหก็คือแต่ก่อนรับจ้างเขาอยู่ในรามสอง รับจ้างเขาปอกทุเรียนเนี่ยครับจ้างเขาจ้างวันละ200 250คราวนี้เรา
จ้างสองคนกับคุณจูนใช่ไหมครับ
ทำคนเดียวก่อนครับแล้วคราวนี้ไปเจอแฟนที่ต่างจังหวัด ก็เลยพากัน
ฮะ
<chuckles> หนีมาขายทุเรียน
เอาแล้วเมื่อก่อนทำอาชีพอะไรคุณจูนกับคุณนาเมื่อก่อนทำอาชีพ
หนีคุณพ่อคุณแม่มา เขาขายปลาหมึกย่างอยู่แถวบ้านนอกครับ
เมื่อก่อนคุณจูนขายไปปลาหมึกว่างอยู่ต่างจังหวัดเสร็จเรียบร้อย
ปลาหมึกย่าง ครับ ใช่แล้วผมก็ไปเจอ
คุณนาเนี่ยขาย รับจ้างปอกทุเรียนอยู่
ใช่ครับ
ไปเจอแล้วก็ไปจีบเขา
ไปจีบเขาแล้วก็พาเขาขึ้นมามีเงินเก็บ เดือนแรก5,000
ครับ
สองคนก็เลยชวนกันบอกว่าเราขายกันเองไหมเราไม่ต้องรับจ้างแล้วเราเอาเงิน5,000นี้ไปลงทุนได้ทุเรียนมาสองเข่ง เอามอไซค์ยืมมอไซค์เขาเช่ามอไซค์เขาวันละ100เข็นออกมาขายตรงหน้าเซเว่นแต่ก่อนยังไม่มีเซเว่นครับ
อ๋อ ทุกคนฟังนะตอนแรกอะ
มีแค่สองเข่ง
มาอยู่ด้วยกันสองคนมารับจ้างปอกทุเรียนเก็บเงินได้5,000
ใช่ครับ 5,000 บาท
5,000นั้นไปซื้อทุเรียนมา
ใช่ครับแต่ก่อนโลละ70 บาท ใช่
แล้วก็ใส่เข่งมา
ใส่เข่งใส่ท้ายมอไซค์มาใช่ครับแล้วผมก็เข็นรถอันนั้นอะรถเข็นผักอะครับ
เข็นมาสองคน
รถเข็นผัก <chuckles> เข็นเฟือกเข็นโต๊ะออกมาตั้งขาย เป็นร้านเป็นแค่เฟือกไม้นะฮะ ตั้งขายกันเม็ดนึง
ครับ
ขายสองเข่งหมดแล้วก็กลับหมดก็กลับทำมาทุกปีฮะ
โอ้โฮสุดยอดเลยแล้วหลังจากนั้นคือพ่อตาก็เริ่มยอมรับแล้ว
ใช่แต่ว่า ครับรักเลย <chuckles> รักกันเลย
รักเลย <laughs> เห็นไหม
รักกันเลยครับ
เนี่ยคือความตัวอย่างของความพยายามนะนี่
รักกันเลยครับ
เขาพยายามมากภูมิใจไหมจากวันนั้นรถเข็นแบบแค่2วันเนี้ย
โอ้ภูมิใจครับเหนื่อยเหมือนกันแต่ว่าภูมิใจ
อ๋อ
มันดีกว่าชีวิตเดิมๆของเรา
สุดยอดเลยเนาะ
<chuckles> ที่ผ่านมา
เป็นตัวอย่างของคนสู้ชีวิตได้เลยนะ ตั้งแต่ หนึ่งอยากมีแฟนพาเขามาเสร็จเรียบร้อยช่วยกันสู้จากไม่มีทุนมีทุน
ใช่
5,000 บาทซื้อทุเรียนมา
นี่
ซื้อทุเรียนมาเสร็จเรียบร้อยก็มาช่วยกันขายแล้วค่อยๆเก็บแล้วก็ค่อยเพิ่มค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่ม
ใช่ครับ
จนถึงวันนี้บางวันขายได้วันละแสนครับ
ใช่ครับปีนั้นได้กำไร กลับบ้านไป35,000ออกรถกระบะมือสองมา
อ่า
พากันมาขาย ได้กำไรปีนึงเลยนะฮะ6 เดือน6 เดือนเต็มเต็มเลยถึงเดือนพฤศจิกายนเลยได้กำไรไป30,000 กว่าบาทไปออกรถมือสองมา
อ่า
แล้วก็ปีต่อมาเราก็เริ่มมีรถกระบะแล้วเริ่มจากสองเข่งเป็นสามเป็นสี่เป็นห้าห้าเข่งแต่ก่อนเขาไม่ได้นับเป็นโลครับอาจารย์นับเป็นตะเข่ง
สุดยอด อ่า
ตะเข่งแบบนั้นนะฮะ
ครับ
แล้วก็วันละห้าเข่งหกเข่งไกลก็ขยับขยับขยับมา
แล้วทุกวันเนี้ย
ขยับมาโอ้500 600วัน
ทุกวันเนี้ย500-600 โลนะแล้วบางวัน500 โลไม่พอด้วย
ไม่พอ
ไม่พอนะโอเคงั้นรันเลยครับรันเลย โอ้ยแมทธิว ทำไมหยุดล่ะ
เหงื่อแตกแสดงว่าเปลือกมันแข็ง
ประสบการณ์ปอกทุเรียนมากกว่า12 ปีนะเนี่ยดูเนี่ยปีที่แล้วเราจับเวลาปะ
จับเวลา
หนึ่งลูกได้กี่นาทีกี่วิ30 วินาที
หนึ่งลูก 30ครับ
30 วิได้หนึ่งลูกนะครับเนี่ย นี่โอ้โหเนี่ยเนื้ออย่างนี้หมดคัดมาอย่างดีเลยดีใจจังเลยได้กินก่อนไปอินเดีย
ไม่เป็นรอในนะฮะ
เนี่ย โทรมาถามบ่อยมากเนี่ยให้คุณวุฒิโทรมาถามบ่อยมากว่ามาหรือยังมาหรือยังมาหรือยัง อันนี้ปีนี้มาได้กี่วันแล้วครับเนี่ย
มาวันแรกแผ่นดินไหวเลยครับอาจารย์มาวันแรกโลกสะเทือนเลย <laughs> โลกสะเทือนเลยครับ
ใครมาซื้อไม่ถูกมาไม่ถูกนะครับทุกคนอยากได้ทุเรียนราคาดี คุณภาพสูงมากราคาดีเนี่ยเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวอาจารย์ขึ้นให้นะครับโทรมาได้เลยครับคุณนากับคุณจูน แล้วเขาเป็นคนน่ารัก มาปีไหนเป็นอย่างนั้นทุกวันนี้รวยขึ้นเยอะมากเลยแต่ก็ยังน่ารักเหมือนเดิม
เอ๊ะ ยังไม่ได้รวยครับแต่เพียงแต่ว่าชีวิตสบายกว่าเดิม
นี่ปีหน้าเขาจะเป็นเศรษฐีแล้วเนี่ย นี่คือคุณภาพของคุณร้านคุณนากับคุณจูนครับทุกคน นี่ดูเนื้อ เนื้อแบบนี้เลย เนื้อแบบนี้ ความซื่อสัตย์คุณภาพความน่ารักเสมอต้นเสมอปลาย ดูเนื้อของทุเรียน
นะจบ
อร่อยมาก อร่อยมาก มีแต่อย่างเงี้ย มีแต่อย่างเงี้ยเลย
ลาย
นี่แป๊บเดียวเราได้มาแล้วกี่กล่อง72 กล่อง
72 เหมือนปีที่แล้วเลยครับอาจารย์ครับ
อุ้ย เลข72 มันปีที่แล้วเลยอ่ะเออปีที่แล้วเราก็ได้ 72กล่องนะ
ขนลุกเลยครับ ขนลุกเลยครับ ขนลุกเลยครับที่เหลือดิบ
72กล่อง อ๋อที่เหลือมันดิบ
ดิบครับ
ดิบเนี่ยเขาไม่ให้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
ทั้งหมดค่าเสียหายเท่าไหร่ครับปีนี้อ๋อมือสั่นอ่ะให้น้องกดก็ได้
มือสั่น
อ๋อมือสั่นเมื่อยปอกเมื่อกี้
อันไหนวะ มีอันไหนวะ อ่ะกดเลย
นี่เราได้มาแบบนี้นะครับทั้งหมด72กล่องแบบนี้นะฮะ
กดเลย โอ้ตากแดด
เนื้อแน่นๆเต็มๆแบบนี้ครับได้มา72กล่อง เพียงพอกับเด็กๆในออฟฟิศแน่นอนครับ เด็กๆในออฟฟิศดีใจแน่เลยบูมกินได้ไหมนี่
กินได้อยู่ครับกินนิดเดียวกินนิดเดียวไม่เยอะครับ
อ๋อต้องกินนิดเดียวเพราะบูมเขาไม่สบายน้ำหนักลดไปกี่กิโลแล้วบูม
ลดไป18 โล
หมอบอกว่าเป็นอะไรนะ
นิ่วถุงน้ำดีครับ
นิ่วในถุงน้ำดีก็เลยต้องควบคุมอาหารว่าน้ำหนักน้องลดไป18กิโลจริงๆน้องต้องไปอินเดียกับอาจารย์นะนี่แต่ว่าด้วยสุขภาพก่อนหน้านี้ก็เลยไม่ได้ไปก็บอมก็เลยไปแทน
ปิดประตูนี้ก่อน
บอมดีใจใหญ่เลยเป็นอินเดียไปอินเดีย
ก็ขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับ
ยินดีครับ
<chuckles> ไม่เคยอะไรขนาดนี้
นี่กำลัง รวบรวมกันอยู่ว่าปีนี้จะได้กี่กิโล นี่กำลังกดเครื่องคิดเลขแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่
ไหน
ทุกปีอ่ะเราจะเอาไปแจกพนักงานแจกรปภ.หน้าหมู่บ้าน ปีที่แล้วได้แจกลูกศิษย์ด้วย
ครับ
ปีที่แล้วได้แจกลูกศิษย์ด้วย
ถือคุณเช็คให้
แต่ปีนี้เร็วมากครับอาจารย์มาเร็ว
ใช่
อาจารย์อยากทำบุญเร็ว
<laughs> ไม่แต่ว่าปีที่แล้วอาจารย์มาช่วงเดือนพฤษภาปะ
ช่วงใช่ครับก่อนวันแรงงาน
ใช่ปีที่แล้วอาจารย์จะมาปกติอาจารย์จะมาช่วงเดือนพฤษภาแต่ว่า อาจารย์ต้องมาตอนนี้เพราะว่าวันจันทร์ที่จะถึงนี้อาจารย์ต้องไปอินเดียแล้วนะครับคนที่ฝากดวงยังไม่ได้ฝากรีบฝากนะเพราะว่ามีเวลาอีกแค่วันสองวันเองนะครับวันเดียวมั้ง
ป้าอะไรนั่นเองที่ฝากดวงเมื่อวาน
ออนวันเสาร์มีเวลาแค่วันอาทิตย์วันเดียวในการฝากดวง
เมื่อวานลูกค้าก็มาบอกว่าฝาก
นะครับ
ฝากดวงไปกับอาจารย์
รวมกับอาจารย์ไปที่ว่าจะไป
อ๋อเหรอ
เมื่อวาน
เขาซื้อทุเรียนสองลูก
เมื่อวานลูกศิษย์มาด้วยก็มาซื้อทุเรียนไปอีก2 ลูก
ขายดีขายดีเพราะติดเนี้ยก็ได้
นี
นะ
่
<laughs>
บูชาปี่เซียะตั้งแต่ปีแรกเลยนะครับนี่เห็นไหมรวยจนถึงวันนี้เลย บูชาปี่เซียะตั้งแต่วันแรกเลยนะครับยังอยู่ดีอยู่เลยนะครับแต่อาจารย์จับไม่ได้นะเป็นของเขาแล้ว
เอาไว้หน้ารถ
ร่ำรวยนะครับ
เท่ากันปะ <laughs> 248.1
วันนี้เราซื้อทั้งหมด248กิโลนะครับมาดูยอดกัน248คูณเท่าไหร่ที่ คูณไปเลย
เอาไปซื้อหวยเด้อ
30เท่ากับ 57,063 บาทครับโอเคเรียบร้อยนะครับอาจารย์โอนไป 58,000 นะครับครับ ครับ เดี๋ยวเราจะขนไปทั้งหมดนี้นะครับกี่กิโลนะเมื่อกี้200เท่าไหร่นะ248ทั้งหมด248กิโลได้72ถุงเดี๋ยวเราจะขนขึ้นรถ2คันแล้วก็เอาไปฝากเด็กๆที่ออฟฟิศกันนะครับเดี๋ยวไปดูว่าเด็กๆเขาจะชอบหรือเปล่านะครับ ชอบอยู่แล้วแหละดีใจแน่นอนเพราะว่าทุกปีที่ให้อ่ะกรี๊ดกร๊าดกันทุกปีแต่คนถามว่าทำไมเด็กๆในออฟฟิศมีแต่คนแบบหนุบหนับกันทั้งนั้นเลยนี่คือหนึ่งเหตุผลครับ <laughs>